สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ในขณะนี้นะครับ ตอนนี้เวลา 20:45 นาทีนะครับ ลูกโซ่นิโคลัสมิเคลสันนะครับวิงแบ็กทีมชาติไทยของเรานะครับ มีรายชื่อเป็นตัวจริงในการลงแข่งขันนะครับกับ SV Elversberg นะครับ ในการมาเยือนของสโมสรชื่อดังครับแฮร์ธ่าเบอร์ลิน ซึ่งในครึ่งแรกนะ แฮร์ธ่าเบอร์ลินได้ออกนำไป1-0ครับ ก็เดี๋ยวเรา รอสรุปอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้นะครับนิโคลัสมิเคลสันได้ลงเป็นตัวจริงนะครับ ถือว่าเป็นแมตช์สำคัญนะ เพราะว่าแมตช์นี้เนี่ย นะครับทางเอเวอร์แบกเนี่ยมีลุ้นนะที่จะขึ้น นำจ่าฝูงในวันนี้ถ้าสามารถเอาชนะแฮร์ธ่าเบอร์ลินได้ ผมกำลังลุ้นอยู่ครับว่าจะสามารถทำได้หรือเปล่าเนี่ยโดนออกนำไปแล้วนะครับ1-0ในครึ่งแรก แต่อย่างไรก็ตามนะครับยังมีโอกาสครับ ก็ถือว่าเป็นแมตช์สำคัญนะครับของต้นสังกัดของนิโคลัสมิเคลสัน เอเวอร์แบกเนี่ยในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเกือบได้ขึ้นชั้นไปบุนเดสลีกาเลยนะครับ เพราะว่า ไปพลาดตรงอาการเพลย์ออฟนะครับ แต่ในฤดูกาลนี้นิโคลัสมิเคลสันได้มาสังกัดทีม นะครับ สามารถที่จะลงเป็นตัวจริงได้ โดยเฉพาะในแมตช์สำคัญแบบนี้นะครับ จึงคิดว่านะ นิโคลัสมิเคลสันน่าจะอยู่ใน แผนการทำทีมของเอเวอร์แบกอย่างแน่นอนนะครับ แต่นะครับอย่างน้อยนะครับ การชนะถ้าชนะได้นะ ถ้าแซงคืนได้นะ ผมก็ลุ้นนะ เพราะตอนนี้เนี่ยชาลเก้04ขึ้นนำจ่าฝูงอยู่ ถ้าชนะได้เนี่ยเอเวอร์แบกจะขึ้นแซงชาลเก้04ได้เลยนะครับ สำหรับแมตช์นี้นะครับ ก็เนี่ยแหละครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับนะครับ ทีมชาติไทยของเรานะมี เพื่อนๆนะครับ มาตั้งข้อสังเกตตอนนี้มันมีเรื่องราวเกี่ยวกับU23 กับทีมช้างศึกชุดใหญ่ นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นอย่างไรนะในการ จัดตัวหรือเรียกตัวผู้เล่น ความคิดเห็นของแฟนบอลไทยเราก็แตกออกเป็น2ด้าน ด้านหนึ่งก็อยากจะให้เอาตัวนักเตะจากยุโรปที่ดีที่สุดมาเล่นU23 เพื่อจะมีผลงานในเอเชียนเกม นะครับ อีกด้านหนึ่งแฟนบอลหลายคนก็มีความคิดเห็นว่า นักเตะจากยุโรปนะอย่างจูดเบลเอราวันเนี่ยควรจะติดทีมชาติชุดใหญ่ไปเลย นะครับ เรื่องนี้นะผมก็พูดมาหลายคลิปแล้วนะครับว่า ถ้าเรายังจัดระบบไม่ได้นะ ยังไม่แบ่งแยกทัวร์นาเมนต์สมัครเล่นทัวร์นาเมนต์อาชีพ หรือทัวร์นาเมนต์เมเจอร์ออกจากกัน นะครับ เราก็จะนะครับเป็นลักษณะที่วนลูปอยู่แบบนี้ นะครับ ผมพูดลึกๆไปแล้วในคลิปที่แล้วเกี่ยวข้องกับการโดนตัวนะครับของทีมชาติเวียดนามและทีมชาติมาเลเซีย ที่เขาใช้ตัวผู้เล่นที่อยู่ในวีลีกของเขาและลีกมาเลเซียเขาเนี่ย ที่อยู่ครบ5ปีมาโอนตัวเนี่ย มีเพื่อนมายกตัวอย่างนักเตะนะครับที่เป็นลูกครึ่งไทย ที่มาเล่นอยู่ประเทศไทยนานๆนะครับ แล้วบรรยากาศเนี่ยคือจริงๆแล้วระดับฟุตบอลมันมีจริงครับ และคำว่านักเตะน้ำน้อยเนี่ยที่ผมพูดมาเป็นปี นะครับเพื่อนคงจำได้ดีครับว่านักเตะน้ำน้อย นะครับเมื่อน้ำจืด มาผสมกับน้ำเค็ม นะครับ เมื่อน้ำเค็มนะมันมีเยอะกว่ามันก็จะกลายเป็นน้ำเค็มไปหมดเลย แต่ถ้าน้ำจืดนะครับ มาผสมกับน้ำเค็ม แม้มีน้ำเค็มเพียงนิดหน่อยนะมันก็จะเป็นน้ำกร่อย นะครับทำอย่างไรเนี่ยมันจะสามารถเป็นน้ำจืดได้ทั้งผืนเนี่ยก็คิดเอาเองครับ ถ้าเกิดว่า นะครับนักเตะจากลีกยุโรปไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสหรืออังกฤษเนี่ย เป็นเด็กไทยเนี่ยมาค้าแข่งอยู่นานๆ นะครับที่บ้านเรามันมีวัฒนธรรมของฟุตบอลนะ แต่ละพื้นที่วัฒนธรรมของฟุตบอลมี นะครับอย่างสนามมวยเนี่ย ถ้าสนามมวยภูธรนะถ้าท่านเป็นแฟนมวยจะรู้ดีนะ ต่อยเป็นไอแอดระดับภูธรนะทั่วภาคอีสานแชมป์ภาคอีสานแชมป์ ภาคตะวันออกนี้ครับเข้ามาต่อยในกรุงเทพเนี่ย มันคนละเกรดนะ มันคนละอย่างนะ นานๆจะมีหลุดมาแบบสามารถยืนฟอร์มรักษาระยะได้แบบสามารถพยัคฆ์อรุณ หรือรักษาระยะได้แบบนะครับ หนึ่งอุบลหรือว่าลำน้ำมูลอย่างนี้ครับ มันก็หายากหน่อย จะมีน้อยเต็มทีแต่ส่วนมากแล้วเนี่ย พอเข้ามาอยู่ในสังเวียนหรือบริเวณที่มีวัฒนธรรม ที่แตกต่างคือพูดง่ายๆว่าระดับของราชดำเนินลุมพินีเนี่ย มันแตกต่างจากเวทีภูธร เช่นเดียวกันครับกับฟุตบอลเดินสายมันก็แตกต่างจากฟุตบอลสโมสร และฟุตบอลในสโมสรในย่านอาเซียนมันก็แตกต่างจากสโมสรในยุโรปนะครับถ้าเป็นอะไรเป็นน้ำน้อยตรงนั้นมันก็แพ้ไฟแหละครับ ตรงจุดนี้แหละครับเป็นสิ่งที่ผมอยากจะ ให้ข้อคิดเราช่วยกันคิดนะครับ เพราะเรื่องแบบนี้ไม่มีใครพูดหรอกครับเราเอามาปนเปผสมกันหมดเลย นะครับใช้ตรรกะที่ผมคิดว่าเป็นตรรกะที่มันใช้ไม่ได้ในการที่จะเปรียบเทียบว่า นะครับนักเตะเนี่ยเรายังสับสนอยู่เลยนะ เวียดนามเนี่ยโอนตัวเอานักเตะบราซิลบ้างนะนักเตะอเมริกาใต้บ้าง เข้ามาในทีมชาตินักเตะเหล่านั้นในค้าแข้งอยู่วีลีกมาตั้งหลายปีแล้วครับ เขาได้กลายพันธุ์เป็นนักเตะเวียดนามไปเรียบร้อยแล้ว เพียงแต่ว่าเขามีความแข็งแกร่ง เขาปรับปรุงคือพูดง่ายๆว่าคนเรามันต้องมีการ คือถ้าคนไปอยู่เวียดนามเนี่ยก็ต้องปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตนะครับเพื่อจะอยู่ในสังคมเวียดนามยิ่งอยู่มา5ปีเนี่ย เตะฟุตบอลในเวียดนามมา5ปีแน่นอนครับ การเล่นมันก็แตกต่างจากเล่นที่บราซิล เพียงแต่ว่ามันเหลือเชื้อความแข็งแกร่งจากบราซิลมาเท่านั้นเอง แต่กับนักเตะบราซิลที่เขาเล่นอยู่ในสโมสรอย่างซานโตสอย่างสโมสรใหญ่ๆณปัจจุบันเนี่ย มันก็ย่อมคนละอย่างกับนักเตะที่ค้าแข่งอยู่เวียดนาม นะครับ เพราะฉะนั้นการใช้หลักของฟีฟ่าเนี่ยในการ โอนตัวนักเตะที่มาค้าแข่งอยู่ในลีก นะครับ ในประเทศเนี่ยครบ5ปีและสามารถโอนตัวได้เนี่ย ผมคิดว่ามันจึงเป็นผลดีในระดับหนึ่งเท่านั้น สำหรับประเทศที่โอนตัวได้ แต่ขอทำความเข้าใจกับเพื่อนนิดนึงนะครับ ว่าประเทศไทยเราเนี่ยไม่สามารถจะแปลงสัญชาติได้เลย กฎหมายไทยจำกัดนะครับ ค่อนข้างจะสูงสุดเลยว่าโอนตัวไม่ได้ ไม่มีการแปลงสัญชาติ โอนสัญชาติ เราทำไม่ได้ครับ อย่าไปคิดฝันเรื่องนั้น แต่เรามีนักเตะอยู่ในยุโรปมากมายที่อยู่ในระดับที่สูง สูงกว่าตัวโอนเวียดนาม พูดเป็นเล่นไปครับ มันน่าเสียใจที่มีแต่ช่องผมนี่แหละที่พูด ถ้าเราช่วยกันพูดเรื่องนี้เนี่ย แฟนบอลพูดง่ายๆว่าถ้ามีคนมาชมช่องผมไปเยอะเนี่ย จำไว้ให้ดีเลยครับ แม้กระทั่งซินวาแม็กเซสพีรวัตรฟินบาว เอราวันกาดิเยแอนเดียนสคอกมา จูดเบล นะครับ เอริกคาว เฟลิกพาร์เค สกอตคอนสเตเบิล นักเตะเหล่านี้นิโคลัสมิโกสันเหล่านี้นะ มีเกรดสูงกว่านักเตะตัวโอนนะครับของชาติอาเซียนเรา หรือแม้ถ้าจะเทียบกันดีๆเนี่ยอินโดนีเซียที่ใช้ตัวผู้เล่นลูกเสี้ยวทั้งทีมอะ เกรดฟุตบอลยังสู้เราไม่ได้ เพียงแต่ว่าเขาอายุมากกว่าก็จริง แต่อย่าลืมนะนักเตะอายุมากๆพวกนี้เขาไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลโลกปี 2030 นะ และจะคิดว่าซินวาแม็กเซสเอราวันอีก 5 ปีเขาจะไม่แกร่งนะ ตอนนี้เขาอายุยังบัตรขนาดนี้เขาอยู่ที่ไหนครับ เอราวันอายุ 19 ย่าง 20 ตอนนี้อยู่ลองครับสโมสรอันดับหนึ่งของลีกเอิง ซึ่งเป็นลีกอันดับ 5 ของโลกนะครับ ซินวาแม็กเซสถึงแม้ว่าจะเป็นนักเตะเยาวชนของแมนยูแต่เขาคือ wonderkid ของแมนยูและเคยครองแชมป์ เยาวชนพรีเมียร์ลีกมาแล้วนะ อยู่ในสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในลีกอันดับหนึ่งของโลกคือพรีเมียร์ลีก นะครับจูดเบลถึงจะอยู่ในลีก 2 ของลีกอังกฤษ แต่ก็เป็นลีกระดับสูงของยุโรป เกรดเหล่านี้เนี่ยคุณรู้ไหมครับว่าลีกเนเธอร์แลนด์เนี่ยอยู่ข้างล่างครับ แล้วนักเตะที่โอนตัวมาอยู่ในทีมชาติอินโดนีเซียเนี่ยไม่ใช่เกรด A ของลีกเนเธอร์แลนด์นะครับ อยู่ประมาณ A ถึง A ลบครับ ตรงจุดนี้แหละและนักเตะ A ถึง A ลบเหล่านี้ก็ต้องแก่วัยชราไปอ่ะ อีก 5 ปีจะเหลือกี่คนครับที่เขาโอนตัวมาเนี่ย ผมอยากจะรู้ว่าอินโดนีเซียจะเหลือนักเตะกี่คนน่ะที่มาจากเนเธอร์แลนด์นอกจากเขาจะไปโอนตัวมาใหม่ แล้วนักเตะอย่างเอราวันจูดเบล นะครับแอนเดียนสคอกมาพิรวัตรฟินบาวเฟลิกพาร์เค สกอตคอนสเตเบิลนะเอริคคาวพวกนี้เนี่ย เขามีอายุที่เหมาะสมที่จะแข่งฟุตบอลโลกครั้งต่อไป เรามีฟุตบอลโลกปี 2030 รอเราอยู่ ถ้าเราไม่รีบดึงมาตอนนี้เงื่อนไขต้นสโมสรอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดร้อง หรือว่านะครับพิรวัตรฟินบาวเนี่ย เขาอยู่คาสรูเนี่ย เงื่อนไขในอนาคตอีก 2-3 ปีเราไม่สามารถอาจจะไม่สามารถแตะต้องนักเตะเหล่านี้ได้เลยนะ นะครับเราก็จะกลับเข้าสู่วังวนในการใช้นักเตะภายในมามั่วอยู่ทีมโปรอีก เห็นไหมครับว่ามันสำคัญแค่ไหน บางท่านก็บอกว่าทำไมช่องภคินเครียดแล้วก็พูดหนักจังเลย ไม่พูดหนักได้ยังไงครับ เราจะปล่อยปละละเลยได้ยังไงในเวลาที่เราดึงตัวเข้ามาได้เราไม่พยายามอ่ะ จริงครับมันอาจจะเขาอาจจะปฏิเสธอยากจะติดทีมชาติอังกฤษหรือฝรั่งเศสแต่เราพยายามหรือยัง นี่เด็กไทยทั้งนั้นครับ โดยเฉพาะเอราวัณมาฝังตัวอยู่ในไทย2 ปีแล้วครับเป็นนักเตะไทยไปแล้วครับ เรายังทำเป็นเล่นกันอยู่นะครับวันดีคืนดีผมอยากจะรอดูนะถ้าวันไหนในนักเตะเกรด A ของเราเหล่านี้เนี่ย เราไม่มีปัญญาจะดึงเข้ามานะเพราะเขาขึ้นสู่ระดับสูงแล้วเนี่ย มันน่าสมน้ำหน้าของเราจริงๆนะ แล้วเราก็จะวนลูปอยู่ในอาเซียนแล้วเราจะแพ้แม้กระทั่งเวียดนามครับ เรื่องแบบนี้จะไม่ผมพูดหนักๆได้ยังไงมันเสียหายขนาดนี้นะครับ นี่แหละเป็นสิ่งที่ผมบอกว่าเหนื่อย เหนื่อยในวิสัยทัศน์เหนื่อยในวิธีคิด แต่อย่างไรครับเราก็จะให้ความรู้กันต่อไป อย่างไรฟุตบอลไทยผมพูดคำหนึ่งนะ ฟุตบอลไทยเด็กไทยไม่ได้แพ้ญี่ปุ่นเลย เพียงแต่ว่าโครงสร้างฟุตบอลเราอะ ไม่ยอมปรับเข้าสู่ระบบที่ถูกต้องเสียที ถ้าเมื่อไหร่เราทำ continuity ผมคิดว่าทีมไทยเราทันญี่ปุ่นแน่นอนครับผมไม่ได้พูดเล่นนะ เราจะทันญี่ปุ่น และเราจะขึ้นไปสู่ระดับโลกเหมือนญี่ปุ่น มันอยู่ที่ว่าเราจะทำวันไหนเท่านั้นเองครับ
ยังมีความหวังอยู่ไหม ช้างศึก เอิงเอ๋ยเอ๋ยทีมชาติไทยของเราเอ๋ย ยังเหลือความหวังอยู่ไหม โนทีมชาติไทยกลางยุคใหม่ แห่งโลกฟุตบอล Quaternity ฟุตบอลสี่ข้อ จะให้เรียมรอ อีกสัก กี่ปี เอ๋ยน้องช้างศึก เจ้า เอ๋ยเสียงนี้ที่ดัง เรียงมาเลยให้ฟังได้ยิน หรือเปล่า เป็นเสียงเรื่องราว ช้ งศึกงาขาวก้าวขึ้นเอเชีย พ่อแม่รอคอยแฟนบอลเหงาหงอยจนเพลีย รอจนหัวใจละเหี่ยรอชม รอเชียร์ไม่เห็นเจ้ามา มัวนะเมนวอดวายวัวควายไรนาเองนั้น ไม่มีใครเขาจัดการ รีบกลับ สุพรรณเสียเธอเตรียม ข้านี้ตามเอง จนแทบทั่วกรุง มุ่งมาหมายมั่นเกือบปีแล้วที่บุกบัน ทำคลิปทุกวันผิวกรานมนเปรียม ยังมีความหวังอยู่ไหม ช้างศึก เอิงเอยเอยทีมชาติไทยของเราไอ ยังเหลือความหวังอยู่ไหม นอทีมชาติไทยกลางยุคใหม่ แห่งโลกฟุตบอล โห เธอดินตี ฟุตบอลสี่ข้อ จะให้เรียมรอ อีกสัก กี่ปี